สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie inverter ตัวสีเงินรุ่น 1000 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run เคยซ่อมเอง เคยทดลองซ่อมเองตามคลิป ที่ผมได้ลงไว้ใน YouTube คือดูตัวอย่างที่ผมได้ลงคลิปไว้ แล้วก็ ทดลองทำดูนะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่าได้เปลี่ยนฟิวส์กับ MOSFET พอเอากลับไปใช้ก็ช็อตอีกนะ ก็เลยต้องส่งมา ให้ช่วยเช็คช่วยซ่อมให้นะครับ เขาบอกว่าอุปกรณ์บางส่วนเนี่ยเขาถอดออกอยู่ด้านในนี่แหละ อุปกรณ์บางชิ้นไม่ครบ พวกน็อตอะไรพวกนี้นะเขาแจ้งมา ในเขาโน้ตมาในกระดาษนะ เดี๋ยวลองแกะดู ครับก็ จากการรื้อตัวบอร์ดออกมา ตรวจเช็ค พบว่า MOSFET ตรงตำแหน่งนี้ตัวนี้นะครับ ช็อตเป็นตำแหน่งที่ลูกค้าเขาทดลอง ซ่อม ทดลองเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวฟิวส์นั้น ลูกค้าออกไปแล้ว ก็ MOSFET ตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็อุปกรณ์น็อตไม่ครบ แต่ปัญหาก็คือ รูขันน็อต เหล็กประกับ MOSFET มัน เกลียวมันหวานนะตัวเนี้ยถ้าขันเข้าขันออกบ่อยๆ เกลียวจะหวานพอเกลียวหวานแล้วปัญหาเลยทีนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้อง น่าจะเกลียวหวานหลายตัวเลย ส่วนน็อตก็ ปลาย รูดหมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาน็อตมา เปลี่ยนใหม่แทบทั้งหมดเลยนะครับแล้วอาจจะต้อง ดูว่าเกลียวมัน เป็นยังไงอาจจะต้องตับเกลียวใหม่ สำหรับตัวนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวซ่อมตัวบอร์ดก่อน นะครับ MOSFET ช็อต ฟิวขาดฟิวถอดออกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน MOSFET นะ แล้วลองมาวัดสัญญาณดูนะครับว่า สัญญาณปกติหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะ ทำไมลูกค้าซ่อมเองเปลี่ยนแล้วเอาไปใช้งานแล้วยังช็อตอีกนะครับ ครับเปลี่ยน MOSFET และใส่ฟิวส์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองวัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัวดูว่าสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะ เดี๋ยวลองดูสัญญาณ ตัวที่ 1 นะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะฮะ โวลต์ peak to peak 12.3 สัญญาณปกติครับ ไปวัดตัวที่ 2ครับสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.1 สัญญาณปกติครับ ครับ ต่อไปดูตัวที่ 3 นะฮะ สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak 11.4 สัญญาณปกติครับ ต่อไปตัว ที่ 4ครับสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.7 สัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวนะครับ จริงๆแล้ว สัญญาณปกติ อันนี้ผมเปลี่ยนแค่ MOSFET เนาะ Zener ไดโอด พวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ลูกค้า เปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันจริงมันน่าจะจบเนาะเพราะว่า สัญญาณมันไม่มีปัญหา ก็ ไม่รู้ว่าระบบไฟ ที่บ้านลูกค้าสมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่า MOSFET ที่ซื้อมาเนี่ย เจอของปลอมหรือเปล่านะครับมันก็เลยมีปัญหาอีก ทีนี้เดี๋ยวลองรันเบื้องต้นดู ครับก็ใช้แรงดัน DC 42 โวลต์กระแส limit ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ ถ้า grid tie inverter run ได้นะครับถ้าปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับมาลองดู โอเคไฟเขียวเริ่มรันแล้วนะครับแต่ดูกำลังวัตต์ ต้องไม่ต่ำกว่า100นะครับ106 วัตต์ ดูอีกรอบหนึ่ง กำลังวัตต์ไม่ต่ำกว่า100นะครับ สูงสุด108 วัตต์นะเมื่อสักครู่107 วัตต์นะครับก็แสดงว่าทำงานได้ปกติแล้วนะ แบบนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะ ครับที่ลูกค้าซ่อมเองผม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ลูกค้าซ่อมเปลี่ยนมอสเฟตเปลี่ยนฟิวส์แล้วเอาไปใช้งานแล้วมันช็อตอีกเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็ อย่างที่ผมบอกผมเดาให้ผมเดาก็อาจจะเป็นที่ มอสเฟตเจอของปลอมเยอะมากนะครับ ปัจจุบันเนี้ยนะฮะมอสเฟตที่เราไปซื้อ มีขายตามร้านค้าออนไลน์นะ ปลอมเยอะมากนะครับถ้าราคาถูกๆเนี่ย บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมแต่มันใช้ได้นะ มันใช้ได้นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยทน อย่างตัวละ 40-50 บาทเนี่ยนะครับ ก็ ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมเพราะว่ามอสเฟตพวกนี้ราคาแพงนะ มอสเฟตพวกนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าสเปคมันค่อนข้างสูงนะฮะตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเอาแบบเป็นของแท้เลยอ่ะ เป็นเกรดที่ใช้ในโรงงานเนี่ยนะครับตัวหนึ่งเป็นร้อยนะครับร้อยกว่า นะฮะบางเบอร์นี่ตัวหนึ่งตก200กว่าเลยนะครับสำหรับมอสเฟตแบบเกรดดีๆแท้ๆเนี่ย นะฮะถ้าเราไปซื้อตัว 40-50 บาทเนี่ยนะครับ ก็อาจจะโอกาสที่จะเป็นของปลอมสูงมากนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมหลีกเลี่ยงนะ ใครจะว่ายังไงไม่รู้แหละผมก็เจอมาเยอะนะครับไอ้มอสเฟต สเปคต่ำเกรดต่ำนะฮะราคาถูกหรือว่าที่เราเรียกว่ามอสเฟตปลอมเจอเยอะมาก ก็ผมหลีกเลี่ยงเดี๋ยวนี้อะไร ที่สั่งมาโดยส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ถอดนะฮะอะไหล่ถอดหมายถึงเป็นอะไหล่เกรดโรงงานที่เขาถอดมาจากพวก switching ภาคจ่ายไฟยี่ห้อดังๆยี่ห้อ Dell HP อะไรพวกนี้เขาก็ไปถอดพวก MOSFET เนี่ยมาขายตัวหนึ่งก็ไม่ถูกนะ ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่10 บาท20 บาทนะตัวหนึ่งก็60 70 80บางเบอร์นะครับแต่เป็นมือสองนะแต่เป็นของแท้แน่นอน นะใช้ทนแน่นอนนะครับ โอกาสที่จะเจอของปลอมแทบจะไม่มีนะอะไรถอด ก็ โดยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นไม่ได้ผมจะสั่งอะไรพวกนี้มานะครับ แต่ว่าลูกค้าบางคน อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่เอ๊ะทำไมช่างเอาอะไร มือสองมาใส่ให้เอาอะไรเก่ามาใส่ให้ ผมจะบอกว่าอะไรพวกนี้นะครับ ดีกว่า อะไรใหม่ๆแน่นอนนะฮะดีกว่าอะไรมาอะไรของใหม่ที่มันเป็นเกรดต่ำๆเนี่ยอะไรใหม่ๆซิงๆใหม่ๆเนี่ยอะไรมือสองพวกเนี้ยนะครับดีกว่าหลายเท่านะฮะ <coughs> อ่ะก็ อันนี้น่าจะ ใช้งานได้นะครับแต่ว่า ยังทดสอบวัตต์สูงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องประกอบยึดกับซิงก์ก่อน แล้วเดี๋ยว คงต้อง คืนนี้เดี๋ยวไม่รู้จะหาอุปกรณ์น็อต หรือตัวตับเกลียวมาตับได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะครับดึกเดี๋ยวทำ ไปตับเกลียวไปอะไรมันจะมีเสียงดังเนาะ อาจจะต้องเป็น อาจจะต้องเดี๋ยวคลิปอยู่ในคลิปเดียวนะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ว ถึงจะดำเนินการต่อได้แต่ตอนนี้โอเคแล้ว GRID tie ก็ทำงานปกตินะฮะผลิตกำลังวัตต์ปกติจริงๆมันทดสอบได้แหละ นะสัก 5-6 แอมป์พวกนี้นะได้อยู่นะครับประมาณ100-200 วัตต์ แต่ว่าไอ้ที่จะร้อนเนี่ยไอ้ MOSFET พวกนี้ไม่ร้อนนะ ไอ้ที่จะร้อนก็คือไดโอดนะครับไดโอดจะมีความร้อนสูงหน่อยนึง MOSFET พวกนี้แทบจะไม่ร้อนนะฮะ300-400 วัตต์เนี่ย อุณหภูมิแทบจะไม่ค่อยขึ้นนะแต่ว่ามันถ้าเยอะกว่านี้ก็ต้อง มันต้องติดซิงค์แต่ว่าถามว่าอยู่ในระดับเนี่ย100 กว่าวัตต์เนี่ย100-200 วัตต์เนี่ยแทบจะไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับเนี่ย นะแต่ว่าอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะเอามือมาแตะๆอย่างนี้อันตรายนะครับเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะ เนี่ยแทบจะไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่170 กว่าวัตต์ ไอ้ที่ร้อนจริงๆก็คือเนี่ยไดโอดเนี่ยร้อนมากตอนนี้อุณหภูมิอาจ จะสูงแล้วนะ เพราะ มันไม่ได้ติดซิงค์นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ200 วัตต์แล้ว เพราะฉะนั้น MOSFET พวกนี้ พังจากการทำงานนะครับ ค่อนข้างยากเพราะว่ามันไม่ร้อนอ่ะความร้อนมันไม่ร้อนผมลดกระแสก่อน คือมันทำงานจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยร้อนนะฮะ มันไม่ค่อยร้อน MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับแต่มันที่มันพังส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการผิดพลาดทางความถี่ เกิดจากการผิดพลาดทางแรงดันไฟฟ้าไฟบ้าน ไฟตกไฟดับ ไฟกระตุกพวกนี้ทำให้มันช็อตนะครับ โดยส่วนใหญ่เลยนะ แต่ว่าถามว่าตัวมันช็อตมันเสียด้วยตัวมันเองเนี่ยนะเสียด้วยคุณภาพตัวมัน อะไรพวกนี้มันแทบจะไม่มีนะครับ MOSFET ที่มาจากโรงงานเนี่ยก็ถือว่า คุณภาพเขาดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเองเนี่ยอันนี้ก็ บางที เราไปซื้อเราไม่รู้ว่า เจอของแท้หรือของเทียม นะบางทีไปเจอราคาสูงๆอย่างของเทียมก็มีเลยราคาสูงๆเอามาขายแล้วบอกว่าเป็นของแท้ขายราคาแพง จริงๆแล้วเป็นของเทียมก็มีนะครับเดี๋ยวนี้ซื้อของ ตัวเลือก มันเยอะนะ ก็ ถ้าไปเลือก ร้านไม่ดีก็ได้ของไม่ดีลำบากนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว ผมประกอบเข้าที่เดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้มาต่อ พรุ่งนี้ นะครับ นี่ก็ยังรันอยู่ประมาณ100 วัตต์สบายไม่ร้อนนะ MOSFET ไม่มีอุณหภูมิเลย จะร้อนก็ทาง converter ยังร้อนกว่าเลยเนี่ยมี sink ยังอุ่นๆนะครับที่ร้อนตัว MOSFET ไอตัวไดโอดนู่นแต่จับไม่ได้มันตัวถังเป็นโลหะ มือแตะแล้วดูดอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาทดสอบที่วัตต์สูงอีกทีหนึ่ง ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับน็อตประกับ MOSFET ก็ รูน็อตไป ตัดเกลียวใหม่แล้วก็เปลี่ยนน็อตให้ยาวกว่าเดิมนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย เกลียวรูน็อตมันก็รูดด้วยแล้วก็ ตัวน็อตเกลียวก็รูดด้วยนะครับ ก็ตับเกลียวรูน็อตใหม่เปลี่ยนน็อต ยาวกว่าเดิมก็สามารถขันได้แน่นปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ ทดสอบที่กำลังวัตต์ สูงๆนะครับดูว่าจะปกติหรือเปล่า ปรับกระแส power supply สูงสุดที่มันจ่ายได้นะครับ18 แอมป์ แรงดันก็42 โวลต์นะครับ ถ้า grid tie inverter run ได้ปกติจะต้องผลิตไฟ ได้ไม่ต่ำกว่า 600 วัตต์นะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์614 วัตต์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวดูมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง625 วัตต์สูงสุดนะฮะ 622 นะครับ ก็ กำลังที่ผลิตได้สูงสุดเกิน 600 วัตต์นะครับ แสดงว่า grid tie inverter ทำงานได้ปกตินะฮะ ครับก็โอเคครับ grid tie inverter 1,000 วัตต์ตัวสีเงินนะครับ ตัวนี้มีอาการ error ไม่ run ในตอนแรกลูกค้า ทดลองซ่อมเอง โดยการเปลี่ยนฟิวส์กับเปลี่ยน MOSFET นะครับ แล้วก็เอาไปกลับไป ใช้งานก็ MOSFET กับฟิวส์ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดอีกนะครับ ก็เลยส่งมาซ่อม ผมก็ได้จากการเปลี่ยน MOSFET นะครับ เปลี่ยนฟิวส์ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ